ก็สวัสดีครับพี่ๆนะพบกับมือเก่าครอบครัวฟิชชิ่งอีกครับผมวันนี้เรามาที่หมายคลองหนึ่งนะฮะ คลองหนึ่งรังสิตนะครับผมหมายมุ่งหน้าไปจังหวัดนครนายกนะฮะ ไปฝั่งนี้ก็คือฟิวเจอร์พาร์คนะฮะเลย อยู่ใต้ต้นไทรใช่ไหมแม่ ใต้ต้นไทรฮะลูกไทรเต็มนะฮะก็วันนี้ลงคันได้5 คันนะฮะ ไม่เคยมาตกเหมือนกันไม่รู้ว่ายังไงรอติดตามผลงานนะฮะว่าจะได้แต้มหรือเปล่านะครับ ก็มีคันเล็ก3 คันคัน5 ฟุต2 คันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามผลงานครับผม ต่อหลายเตะ ต่อ ผ่านมาก็เห็นมีนา เขาตกกัน ก็วันนี้ลองดูหน่อยนะครับผม มันยาว เรียนครับแต้มแรกครับตัวไม่ใหญ่ครับผม มันหมานะฮะวันนี้ แต้มแรกแต้มแรก นี่มันตึ๊บ
อืม
เนี่ยไปแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 8:57 นะฮะ เริ่มลงคันก็น่าจะประมาณสัก 8:30 นะ ลงมาได้ประมาณสัก15 นาทีฮะก็ได้ ตะเพียนเล็กมาตัวหนึ่งนะครับ เข้ามารับชมมือเก่าครอบครัวฟิชชิ่งแล้วรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับผม ให้ช่องตกปลาช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะครับผมรอติดตามแต้มต่อไปครับ แมนบอ
พ่อพ่อพ่อ
ปลา เพียนแต้มครับผม แต้ม3ครับ วันนี้ครึ้มๆนะฮะไม่มีแดดนะฮะ วันนี้ 27นะฮะ27
27
เมษายนนะครับผม 2563 นะครับ ไม่ใหญ่แล้วเลยครับแต้ม ก็ วันนี้เป็นวันที่ 27 เมษายน 2563 นะครับ หมายนี้ก็เป็นหมายใกล้ๆรังสิตเลยนะฮะ หมายธรรมชาติก็มือเก่าก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะฮะ วันนี้ผมว่าปลาอาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เพราะว่ามันครึ้มมากฮะเมื่อเช้าเหมือนฝนจะตก ก็ลองดูฮะมาถึงหมายแล้วนะครับผม แดดไม่ร้อนไม่เป็นไรฮะตกไปเรื่อยๆครับ โอเคครับผม หมายนี้สวะค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ถ้าปลาไปไกลโอกาสติดสวะเยอะมากเมื่อกี้ตะกร้อขาดไป2 ลูกแล้วครับผม ก็เอากลางๆแล้วกันนะไม่ต้องไปไกลมาก ก็สวัสดีครับพี่ๆน้าๆและทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 9:37 นาทีนะครับ ก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง ได้3แต้มนะครับปลาตะเพียนเล็กนะฮะไม่ใหญ่ ปลามันก็ขึ้นนะฮะแต่มันไม่กินเหยื่อ นาๆเขามาตกทางนู้นก็เงียบๆเหมือนกันนะครับผม มีตะเพียน3แต้มนะฮะวันนี้ผ่านไปประมาณชั่วโมง10 นาทีนะครับผม ก็ตีตะกร้อหมดทั้งหมด5คันนะฮะ คันเล็กกระจิ๋ว3คันแล้วก็ แต่หมายตรงนี้ก็จะดีนิดนึงก็คือมันมีต้นไทรใช่ไหมฮะ ต้นไทรหรือต้นว่าเนี่ย ต้นไทรนะครับเป็นร่มเงาได้แต่วันนี้ก็คือเหมือนที่บอกนะฮะก็คือ ไม่มีแดดเลยครึ้มๆนะฮะเหมือนฝนจะตกครับผม ถึงไม่มีแดดแต่ก็ร้อนอบอ้าวน่าดูเหมือนกันครับ ก็วันว่างๆครับไม่อยากไปไกลหมายบ้านเท่าไหร่นะฮะก็เล่นหมายคลองอย่างเดียวฮะช่วงนี้ โอเคครับรอติดตามต่อไปฮะจะได้แต้มเพิ่มหรือเปล่านะครับผมผ่านไปประมาณชั่วโมง10 นาทีแล้วครับ ปลาตะเพียนครับ สายโอเค ได้เองแล้ววะน่ะ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนหน่อย ตะเพียนดึง3ครั้งแล้วมั้งตัวนี้นะ
ถึงแทบคันร่วง
นี่แต่ตะเพียนครับวันนี้ ดึงแรง คันเล็กไง ดึงที่ดึงหัวคอนเลยป๊อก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  ตะเพียนครับ มีแต่ตะเพียนวันนี้ มีแต่ตะเพียน เพียนอย่างเดียวเลย มันกิ้งหรือเปล่า
โอ้โห
มันลง
อย่างเงี้ย
ตัวนี้คงกระพันจริงตะเพียน ก็กินเร็วนะลงแป๊บเดียวเองนะ ก็ตอนนี้ประมาณ 10:30 นะฮะ ก็ผ่านไป2 ชั่วโมงครับผมก็ได้ประมาณ7 แต้มนะฮะตัวไม่ใหญ่ครับเป็นตะเพียนล้วนๆนะฮะ ไม่มีปลาอื่นเลยครับวันนี้ครับ เมื่อเช้าผมก็ลองตีมาลัยไปสักคันยาวนี่ตีไป รู้สึก2 ครั้งฮะก็เงียบ ขนมปังไม่นั่นด้วยขนมปังหมดอายุครับ ก็เลยตีตะกร้ออย่างเดียวครับตอนนี้ ก็มีปลาสวายขึ้นนะฮะ แต่ก็ไม่เห็นมีนาเขาคนไหนก็ตกสวายนะวันนี้ก็ตีตะกร้อกันอย่างเดียวนะครับ อากาศก็ยังครึ้มๆเหมือนเดิมฮะดูฮะไม่มีแดดครับ เมฆฝนทั้งนั้นนะฮะ นาพี่ๆหรือ FC ใหม่ๆที่เข้ามาติดตามชมมารับชมนะฮะ ช่องมือเก่าเข้าครัวฟิชชิ่งนะครับผม ยังไงก็รบกวนช่วยกด ติดตามและกด Subscribe ให้ช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม คลิปเราก็เป็นคลิปบ้านๆนะฮะตกปลาตามคลองตาม แม่น้ำตามอ่างตามเขื่อนนะฮะประมาณนี้นะครับ ก็กินห่างๆนะครับเป็นตะเพียนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามชมครับว่าจะได้แต้มต่อไปหรือเปล่านะครับ เอาหมาแล้วครับตะเพียนอย่างเดียวครับผม <laughs> มีแต่ตะเพียน ล้วนๆเลย กำมังตัวแรกครับกำมัง มีแต่ตะเพียนนะเพิ่งได้กำมังเนี่ย กำมังครับ อันนี้ตะขอเดี่ยวครับ ไป เกี่ยวเหมยเขียวเรื่อยๆนะเหมยเขียว ก็กิน ปลาตะเพียน นี้ ชินุฮะ เบอร์เล็กฮะ น่าจะไม่ถึงเบอร์หนึ่งมั้ง ครับผมตอนนี้ก็เที่ยง39 นาทีนะครับ ก็เราอยู่ที่หมายรังสิตคลองหนึ่งนะครับผม ไอสะพานที่ผมเห็นที่บอกเนี่ยฮะที่ชี้ไปนี่คือสะพานคลองหนึ่งนะฮะข้ามคลองหนึ่ง พอเราข้ามสะพานนี้มามุ่งหน้าไปทางนครนายก ก็ไปกลับรถมา หมายนี้ก็มีนะมาตกเรื่อยๆนะครับฝั่งนู้นก็มีนะฮะหนึ่งคน แล้วก็ฝั่งนู้นก็มีหนึ่งคน นู้นอีกครับใกล้ๆผมนี่ก็มีน้าคนหนึ่ง แต่วันนี้มันไม่มีแดดเลยฮะครึ้มๆ ไม่มีแดดนานๆแดดจะออกมาสักนิดนึงครึ้มๆอากาศก็ ไม่มีลมด้วยเหมือนฝนตกที่อื่นนะฮะ แล้วเมื่อกี้มันมีเรือที่เขาไปดึงพวกผักตบชวาพวกอะไรเนี่ย เขาเลยเข้าไปฝั่งนู้นนะไปทางรังสิต น่าจะไปทำความสะอาดเกี่ยวกับร่องน้ำเกี่ยวกับคลองเนี่ยฮะ แต่นี่เศษพวกเศษสวะมันก็จะพัดมาเรื่อยๆนะฮะ เศษสวะพัดมาเรื่อยๆครับ บางทีตอนนี้ลงคันไม่ได้ครับ เมื่อกี้มาเยอะเลย ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งในวันนี้นะฮะ เดี๋ยวรอติดตามผลงานต่อไปนะฮะ เพราะว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่แล้วก็สถานการณ์ด้วยครับผม ตะเพียนเล็กไหมนะครับ ตะเพียนไซส์ไปทำปลาส้มนะครับ ให้ประตูทำปลาส้มครับไซส์อันนี้ไซส์เล็กแล้ว คีบหลังมาก เสียคีบหลังมาครับเนี่ย ตะเพียนตะเพียน เพียนนี่แหละครับ คันเต็มร่วงเลยคันมันนิ่มอ่ะ กินข้าวอยู่ครับ กินข้าวผัดอยู่ห่อข้าวผัดมา โอเค ตะเพียนนี่แหละครับ เพียนนะครับ โอ้ตะเพียนอย่างเดียวเลย ปลาแค่แถวนาฟังนี่แหละเพราะต้องปลาไก่ ปลาใกล้ๆมันก็กิน ดูมันกิน ดูมันกินครับ โอ้ปล่อยดูปล่อยดู กินโหดอ่ะ กินโหด ไม่อยู่ ติดคอแล้ว
โอ้ที่เดิมอีกแล้ว
ไอ้ตัวกินโหดนะ ไอ้ตัวกินโหด ตะเพียนเล็กโอ้มันดึงคันนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย ก็เมื่อกี้ตะเพียนเล็กนะฮะดึงปลายคันแต่ผมไม่ได้มีโอกาสถ่ายช็อต ตอนที่มาดึงปลายคันเล็กนะฮะโอ้โหดึงแบบ ถ้าเป็นคันใหญ่ก็น่าจะตัวไซส์โลขึ้นนะฮะ นี่คันมันอ่อนด้วยปลายคันอ่อน แล้วมันดึงแบบมันแป๊บเดียวครับปั๊บปั๊บปั๊บปล่อยเลยถ้าเราไม่นั่งเฝ้าก็โอกาสได้ตัวก็น้อยนะฮะปลาตะเพียนคลองหนึ่งนะฮะกินแรงมาก เหยื่อก็เป็นสูตร เดิมครับเนี่ย ก็เหลือแค่นี้นะฮะเป็นเหยื่อ ถุงนี้ผมว่าน่าจะประมาณเดือนได้ครับ ไม่1 เดือนก็เดือนกว่านี่แหละ เราตกไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นไว้ วันนี้ก็อาศัยว่าวันนี้มาหมายใกล้ๆบ้านนะฮะคลองหนึ่งนะฮะรังสิต จริงๆบ้านมือเก่าก็อยู่คลองหนึ่งเหมือนกันนะฮะแต่เป็น คลองหนึ่งฝั่งไปคลองหลวงฮะอันนี้คลองหนึ่งฝั่ง เรือของหน่วยงานราชการนะฮะ ขับเร็วมาก ก็ ดูเวลาครับ โอ้โหดูเวลาก่อนตอนนี้ บ่าย 2:20 น.เราเริ่มตกก็ประมาณ 8:30 นะฮะ ก็ใช้เวลาไปพอสมควร นั่งเล่นๆชิวๆไปเพราะวันนี้ไม่มีแดดนะก็อากาศก็ยังครึ้มเหมือนเดิมนะครับผม อยู่ที่หมายตกปลาคลองรังสิตคลองหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็พอได้แต้มนิดหน่อยฮะตัวไม่ใหญ่เป็นปลาตะเพียนล้วนๆเลยได้ปลากระมังตัวเดียวมั้ง อาจจะเป็นคลิปที่ว่าไม่มีดึงปลายคันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจังหวะปลาตะเพียนมันกินเร็วมาก วันนี้ก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมือถือมาด้วยนะครับผมก็เลยไม่มีจังหวะถ่ายปลายคันตอนปลา ดึงหรือปลากินนะฮะอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เราขึ้นมาเอาปลามาให้น้าๆพี่ๆดูนะฮะ ก็ <coughs> พี่ๆน้าๆที่เข้ามารับชมช่องมือเก่าเข้าครัวฟิชชิ่งแล้วนะครับ ช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผม ก็ยังไงก็รบกวนกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ช่องตกปลาช่องมือเก่าเข้าครัวจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งให้ด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมือเก่าเข้าครัวฟิชชิ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมเป่าปลาไม่ให้ดูนะฮะวันนี้ ปลาไม่เยอะ ก็ประมาณนี้ฮะ มันตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่น่าจะประมาณสัก10 กว่าแต้มนะฮะ
พ่อ อย่าพึ่งดิพ่อกลัวมันตาย
<laughs>
กลัวมันตาย
ไม่ตาย
อ๋อค่ะ กลับแล้วค่ะ
ก็ปลาก็ได้ประมาณ ไม่เท่าไหร่นะ10 กว่าตัวนะฮะ10 กว่าแต้ม ลงคันช่วงหลังลงคันเป็น4 คันก็ยังเงียบอยู่นะฮะ แล้วก็เหมือนฝนกำลังจะมาด้วยครับอากาศครึ้มๆนะฮะ โอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ เหยื่อหมดด้วย เหยื่อมาไม่เยอะเท่าไหร่ เนี่ยดูเดี๋ยวนะก็จะมาตกต่อเนี่ย